สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้ในหน่วยวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทร เทพยวรางกูลในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2495 เราจะมาเรียนรู้อะไรกันบ้างนั้นในหน่วยนี้ อันดับแรกนะคะพระราชประวัติค่ะ ต่อด้วยพระราชกรณียกิจนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2495 สีประจำพระองค์คือสีเหลือง ต้นไม้ประจำพระองค์คือต้นรวงผึ้ง พระราชกรณียกิจ ทรงสนพระราชหฤทัยด้านอากาศยาน การบินมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ทรงทุ่มเทการฝึกแบบต่างๆ มาเป็นระยะเวลานาน ทรงฝึกหลักสูตรการบินต่างๆ มากมาย และตั้งพระราชหฤทัยเพื่อจะพัฒนากองทัพอากาศ ด้านการศึกษา ทรงพระกรุณาพระราชทานก่อตั้งโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร พระราชทานวัสดุอุปกรณ์ทางการศึกษาที่ทันสมัย ทรงมีพระราชปณิธานในการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่เยาวชนไทย ด้านการทหาร ทรงสนพระราชหฤทัยในวิทยาการด้านการทหารมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงปฏิบัติแทนพระองค์ และทรงปฏิบัติในส่วนพระองค์เอง ล้วนเป็นไปเพื่อประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้า มั่นคง และเพื่อประชาชนชาวไทยได้มีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ทรงประกอบพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกขึ้นครองราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 10 แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี และพระราชอาณาจักรไทยอย่างสมบูรณ์ ตามโบราณราชประเพณี เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเราทรงส่งงานเพื่อประชาชนชาวไทยของเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราทุกคนน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะคะ สำหรับในพรุ่งนี้เราจะเรียนอะไรต่อไปนั้นรอติดตามชมกันนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ